ขอยังไง
ขอได้ไหมจ่าได้ไหม
แต่คุณผิดกฎหมายคุณทำคุณทำผิดกฎหมายนะ
ได้ไหมสู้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  สู้สู้
คุณทำผิดกฎหมายกฎหมายนะคุณต้องเข้าใจว่ามันไม่ได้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 จริงๆ
สู้เถอะสู้สู้สู้นะ จ่านะขอร้องเถอะ มันเช้าเช้าอยู่เลยเนี่ย
ก็เช้านะสิผมก็ผมก็เข้าใจนะแต่ว่าผมมันไม่ผมว่าไม่ได้จริงๆอ่ะได้ไม่ได้ นะเข้าใจนะเห็นใจจ่าบ้างนะเข้าใจนะสัญญานะสัญญานะ
ขอร้องเถอะจ่า สู้สู้จ่าสู้ สู้ สู้เถอะสู้
สู้ใช่ไหม
สู้
แล้วสัญญาไหม
สัญญา
สัญญานะ
ครับ
โอเคสัญญาแต่ต่อไปไม่ทำผิดนะ
ครับสัญญา
โอเคนะ
ครับ
โอเคนะ
สัญญาครับ
โอเคสัญญาสัญญานะลูกเสือเลยนะ ลูกเสือนะตามหน่อยตามหน่อยตามหน่อย
ฮะ
ตามหน่อย
สัญญานะ
สัญญาโอเครู้เรื่อง
สัญญานะว่าจบคลิปนี้จะไปด้วยกัน
<laughs>